สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ เมื่อคลิปก่อนนะเป็น PPV เข้าใหม่สีขาวนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะ เป็นกระบะนะครับ กระบะ 4 ประตู Highlander ตัวสูงรุ่นพิเศษนะครับของค่าย Isuzu นั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวก Isuzu D-Max นะครับ 1.9 นะครับ Stealth นะครับตัว Z p e t นะครับตัวนี้ปี 19 นะครับเลขไมล์ 44,000 กิโลนะครับกับราคา 699,000 บาท นะครับอยู่ด้านข้างของผมนั่นเองนะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้ นะครับก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆโฉมนี้ มีความต้องการทางตลาดค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่า D-Max ตัวนี้มันเป็นรุ่นพิเศษ นะครับ มันได้แรงบันดาลใจมาจากหัวจรวดนะครับ คือด้านตัวกระจังหน้าเขาเนี่ย มันจะเป็นรุ่นที่พิเศษนะครับ ก็คือมันจะไม่เหมือนตัว D-Max ธรรมดาที่เป็น Highlander นะครับ มันจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาโดยตรงเลยนะ ทั้งตัวกระจังตัวไฟนะครับ ตัวสเกิร์ต นะครับ คันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็นปี 2019 นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ เบาะไฟฟ้า Air Auto จอ Navi นะครับ และคือที่สำคัญก็คือเลขไมล์ 44,000 กิโล นะครับ ราคาเพียง 699,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ก็จะมาพร้อมไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ดวงหลัก นะโปรเจคเตอร์ดวงหลัก ตรงนี้เป็น Daytime Running Light นะครับ ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับ จะตัดกับสีดำนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัว Stealth นั่นเอง นะครับ แล้วก็ครอบตัดหมอกเนี่ย ก็จะเป็น two-tone นะ เป็นสีดำ piano black ตัดกับสีขาวมุกที่เป็นตัวรถนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นชุดครอบ ไฟตัดหมอกมาต่างหากนะครับ แล้วมีชุดสเกิร์ตมาด้วย นะครับทำให้ดีไซน์ของเขาเนี่ยดูหล่อและโฉบเฉี่ยวมากนะ สเกิร์ตก็จะเป็นสีดำตัดสีตัวรถ นะครับ จะเดินยาวมาทางข้างหน้าเลย นะครับ เดินยาวมาเลยเนาะนะครับ ทะเบียนอันนี้เดี๋ยวบริษัทเราเปลี่ยนให้นะครับ เป็นทะเบียนกรุงเทพนะครับ แต่ยังไม่ทราบว่าเลขอะไรเนาะ นะครับ รถสวยๆเลยดูกันชนนะครับ แนบสนิทหมดเลยตั้งแต่สเกิร์ตชิ้นนี้นะครับ ยาวขึ้นมาถึงด้านบนนะครับ ชุดกันชนเนี่ยแนบสนิท นะครับ รถสีขาวมุกสวยๆนะครับ เป็น4ประตูต้องบอกว่าเข้ามาปุ๊บยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ เอามาถ่ายรีวิวกันก่อนเลยสำหรับคันนี้ต้องบอกว่าหนึ่งเลยคือราคาประหยัดนะเพราะก่อนหน้านี้ที่เคยมีราคาจะขยับขึ้นสูงกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับช่วงปลายปีแล้วนะราคาลดลงมานะครับ แล้วก็เลขไมล์ที่น่าใช้งานก็คือ 44,000 กิโล นะครับ คันนี้องค์ประกอบโดยรวมนะครับล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กตัวท็อปนะครับ มันจะเป็น two-tone นะครับ มันจะเป็น two-tone นะสำหรับรถที่เป็นรุ่นพิเศษนะแม็กจะเป็น two-tone เป็นสีดำปัดหน้าเงา นะครับ เป็นแม็ก6รูร้อยนะครับ ยางก็เป็นยางติดรถปี 19 เลย นะครับ รถคันนี้ผลิตปี 19 นะครับ ก็จะได้ยางติดรถปี 19 เป็นของ Bridgestone ไปนะครับ ชุดคัสซงคัสซีแล้วก็บังโคลนด้านในเนี่ยก็จะเป็นของเดิมทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ต้องขออนุญาตจริงๆนะรถยังไม่ได้ล้างนะครับ อยากให้ลูกค้าดูแบบ real ๆนะครับ ว่ารถเราเข้ามาเลย คุณภาพดีขนาดไหนนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ ไม่มีลักยิ้ม ไม่มีบุบ ไม่มีสนิม นะครับ รถสวยๆเดิมๆนะครับ คันนี้ตัวกระจกมองข้างก็เป็นพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ เป็นสีขาวมุก ตัวหูช้างเป็นสีดำ นะครับ รถคันนี้สังเกตได้เลยว่าไม่ค่อยได้โดนแดด ถ้ารถที่โดนแดดเยอะๆเนี่ยตรงหูช้างอ่ะ มันจะลอก มันจะเป็นสีดำที่ซีด นะ อันนี้เป็นสีดำที่ต้องบอกว่าใหม่สด นะครับ แล้วก็มีกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับ ติดฟิล์มมาแล้วด้วยนะ คันนี้ติดฟิล์มมารอบคันเลย แล้วก็กันสาด รอบคันเนาะ กระจกก็เป็นอีซูซุแท้หมดเลยนะครับ กุญแจเป็นแบบ smart keyless นะครับสำหรับคันนี้มือเปิดเป็นโครเมียม นะครับ รถสวยๆเดิมๆนะครับ ประตูนี่ปิด ทีเดียวอยู่นะครับ ไม่มีกระเด้งเลยนะ เพราะว่ารถแบบใช้งานน้อยนะครับเนี่ยปิดแบบง่ายๆสบายๆเลยคันนี้ นะครับ มาถึงช่วงกระบะด้านหลังนะครับเขาก็จะมีตัว body ที่เป็นโป่งล้อตรงนี้นะ เป็น wide body นะครับ ก็อันนี้สีเดิมทั้งคัน นะครับ รถสีขาวก็สังเกตได้ง่ายนะ ว่ารถทำสีมาไหมหรือไม่ได้ทำนะครับ เราเวลาเราดูเราก็ต้องดูจากเส้นของ shape ของตัวรถนะครับ เราจะเห็นได้ว่ารถมันเดิมขนาดไหน นะครับ คันนี้ด้านหลังเป็นดรัมเบรก นะครับ เป็นดรัมเบรกแล้วก็รัดด้วยยาง Bridgestone เช่นกันนะครับ เหมือนด้านหน้าเลย นะเป็นยางปี 19 นะครับแม็ก two-tone ปัดหน้าเงานะครับ แล้วก็เนี่ยมีที่กันโคลงให้ด้วยนะครับ อันนี้เจ้าของเดิมติดเพิ่มมา เพราะปกติรถตรงนี้มันจะโล่ง มันจะโล่งเข้าไป มันจะมองเห็นตัวคัสซีด้านใน นะครับ อันนี้เขาก็ติดมา เพราะว่าบางทีรถมันวิ่งฝนตกอะไรอย่างเงี้ย น้ำมันกระเด็นเข้าตัวใต้กระบะนะครับ มาด้านท้ายนะครับของตัว Stealth ตัวนี้ก็ จะมีโลโก้ทั้งสองฝั่งนะครับ ที่เป็น Isuzu D-Max แล้วก็ Z p e t e นะครับ DDI Blue Power นั่นเองนะครับ มันก็จะเป็นชื่อรุ่นของเขา นะครับ อันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ อันนี้เป็นรุ่นของเครื่องยนต์ นะครับ แล้วก็ตัวกันชนของเขาก็จะเป็นสีพิเศษอีกเช่นกัน นะครับ จะเป็นสีดำถ้าปกติจะเป็นสแตนเลสนะครับ อันนี้เป็นสีดำนะครับ ที่เหยียบเป็นสีดำด้าน นะครับ ไม่มีบุบไม่มีแตกนะครับ รถเดิมๆสวยๆเลยคันนี้ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านท้ายฝากระโปรงหน่อยนะ เนี่ย <coughs> มือเปิดฝาท้ายนะครับ มีกล้องมองหลังนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีรอยอะไรนะครับ เพราะว่ารถใช้งานน้อยนะครับ รถปี 19 วิ่งไป 40,000 เอง นะครับ เจ้าของเดิมน่าจะไม่ค่อยได้ขับ นะครับ เดี๋ยวดูโครงสร้างนะครับ ด้านท้ายของตัวรถ นะครับ จะเห็นจุดเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ แล้วก็รอยพับ หรือแม้กระทั่งหัวน็อตทุกอย่างนะครับ เดิมสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ รถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน นะครับ ไม่มีการ ปะแต่งตัดแต่งตัวถังนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเดิมสมบูรณ์อยู่ครบเลยนะครับ ยาวมาฝั่งนี้ก็จะมีเม็ดอาร์คอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงท้ายกระบะนะครับ จะมองเห็นได้เลยนะ มีจุดสังเกต นะครับสำหรับคนที่ดูรถไม่เป็นนะ ดูคลิปนี้จบก็สามารถตัดสินใจซื้อรถทางออนไลน์ได้เลยเช่นกัน นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันก็จะมีรอย mark ต่างๆ แล้วก็หัวน็อตพวกนี้ นะครับ แล้วก็จุดพับเม็ดอาร์คตรงนี้ นะครับ ถ้ารถเคยโดนจากด้านหลังเนี่ย ต้องซ่อมตรงนี้แน่นอน แต่คันนี้ไม่มี นะครับ คันนี้รถเดิม แม็กไลเนอร์เดิมอีซูซุ นะครับ รอบคันฝั่งนี้นะครับ ก็จะเห็นแสงได้ชัดเจนนะครับ ถ้าจากภาพก็จะเห็นแสงได้ชัดเจน จากตัวกระบะนะครับ ที่เป็นเส้นเชดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวโป่งล้อตรงนี้นะครับ จะมองยาวไปด้านหน้าได้เลย จะเห็นได้เลยว่ารถ ไม่มีบุบไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ ไม่มีเคาะทำสีแน่นอน นะครับ ต้องบอกว่าเราการันตีอยู่แล้วนะครับ บริษัทเพชรยนต์ของเรา นะครับ สำ <coughs> หรับห้องโดยสารสำหรับตัว Highlander ตัวเนี้ย ก็ค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับ Isuzu D-Max ก็คือ 1 เลยและเป็นเกียร์ออโต้เลยนะคันนี้ใช้งานง่าย นะครับ เดี๋ยวมาดูเบาะภายในของคันนี้นะครับ ต้องแจ้งก่อนเลยนะเกริ่นก่อนเลยนะว่ารถยังไม่ได้ล้างและปรับสภาพทำสปาแต่อย่างใดนะครับรถเราเพิ่งเข้ามานะเบาะภายในเป็นหนัง นะครับ เป็นหนังสีดำ นะครับ เป็นหนังสีดำหมดเลย แล้วก็โทนนะครับ หลังคารถต่างๆ เป็นสีดำหมดเลย นะครับ มันจะเป็น signature ของตัว Stealth เลยนะครับ เป็นหลังคาดำนะครับ แล้วก็มี sound light surround ให้ 2 จุดของ Isuzu นะครับ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ ด้านหลังนะครับ เบาะแถวนี้ก็มี ที่เท้าแขนนะครับ แข็งแรงนะครับ ต้องบอกว่าเบาะด้านหลังเนี่ย น่าจะยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ เพราะว่าตัวเนื้อ เบาะหนังตัวนี้ไม่มียุบนะครับ แล้วก็ไม่มีฉีกขาดด้วยนะครับ ถ้าอยากเพิ่มห้องเก็บสัมภาระนะครับ เราก็ยกเบาะตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับ แล้วเราก็เอาของวางหรือเอากระเป๋าวางไว้ตรงนี้นะครับ ด้านล่างมันจะเป็นที่เก็บ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะในนี้ นะครับ มันจะเปิดได้ทั้งสองฝั่ง นะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์และสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้า นะ ด้านหน้าคันนี้นะครับ ตัวแผงประตูก็จะเป็นสีเบจนะครับ จะเป็นสีเบจ นะครับ จะเป็นสีเบจแบบนี้ นะครับ ตัดกับสีดำตัวรถนะครับ ดูจากฝั่งอีกฝั่งคนขับฝั่งนู้นก็ได้นะครับ จะเป็นสีเบจแล้วก็ตัดกับหนังสีดำนะครับ แล้วก็ตัวคาดประตูก็จะเป็น Stealth นะครับ เป็น Piano Black สวยๆนะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่าระบบควบคุมไฟฟ้าทุกอย่างสมบูรณ์และจัดเต็มมาก นะครับ มีระบบนำทาง Navigator อะไรต่างๆ ให้ครบหมดเลยนะครับ ผมขออนุญาต นะครับคันนี้เป็นกุญแจ Smart Keyless นะครับ พอผมขึ้นมาผมเหยียบเบรกผมกด Push Start นะครับ รถเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สตาร์ทเครื่องนิ่ม นะครับ แล้วก็ หน้าจอหน้าปัดใช้ได้ทุกจุดนะครับ คันนี้มีระบบนำทาง นะครับ เป็นNavigator ให้ นะครับ มันเป็นจอจริงๆ มันเป็นจอตัวเดียวกับ ที่อยู่ในพวก MU-X อะไรต่างๆนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ USB CD ใช้ได้หมดนะครับ แล้วตัวแอร์ก็จะเป็นออโต้ นะครับ เวลาเราปรับอุณหภูมิเนี่ย เราปรับจากตรงนี้นะครับ จอแสดงผลมีขนาดใหญ่นะครับ เหมาะ สำหรับผู้ใหญ่ นะครับ พอเวลาเราเลิกใช้งานหรืออะไรต่างๆ เราก็กดปิดนะครับ เวลาเราขึ้นมาบนรถเราก็กดออโต้อย่างเดียวนะครับ เราก็เซตอุณหภูมิ แล้วก็มันจะทำงานของมันเอง นะครับ มี USB ให้ 2 พอร์ตนะครับ AUX นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น power outlet นะครับ เป็น power outlet ที่ชาร์จแบตนะครับ แล้วตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับ เป็นเกียร์ออโต้6 speed เป็นคันเกียร์ที่ต้องบอกว่า ไม่มีรอยเลยใหม่มาก นะใหม่มากเป็นหนังสีดำตัดกับสีเทานะครับแล้วเกียร์ตัวนี้สามารถปรับมาเป็น manual ได้ นะครับโดยดึงเข้าหาตัวนะครับแล้วก็สามารถเลือก บวกหรือลบนะครับเพื่อ change เกียร์แล้วก็เพิ่มเกียร์ได้หมดเลย นะครับอำนวยความสะดวกมากๆสำหรับรถคันนี้ นะครับเลขไมล์เพียง 44,000 กิโลนะครับกับตัว Isuzu D-Max นะครับ 1.9 Stealth นะครับ Z p e t ของเรานะเป็นตัวท็อปปี 19 ราคา 699 เท่านั้น นะครับเบาะหนังสวยๆนะครับมีระบบกระจกปรับพับไฟฟ้าช่วยชะลอลงทางลาดชันอะไรต่างๆนะครับ traction control cruise control มีให้หมดนะครับเป็นรถกระบะที่ต้องบอกว่าออปชั่นล้นๆเลย นะครับเดี๋ยวมาดูตัวห้องเครื่องของคันนี้นะครับเป็นห้องเครื่องยนต์ Blue Power นะครับเป็น 1.9 นะครับเป็น 1.9 ห้องเครื่องก็แห้งๆเลยนะครับสำหรับคันนี้โอ้โหรถขนาดรถเพิ่งเข้ามานะเนี่ยยังไม่ได้ล้างนะรถสวยมาก นะครับเดี๋ยวบอกจุดสังเกตง่ายๆเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ดูรถไม่เป็นเนาะก็เราดูจากตรงนี้ลงไปก่อนเลยนะครับมันจะมีเม็ดอาร์ค นะครับเม็ดเดิมนะหัวน็อตนะครับทั้งตัวบนตัวล่าง2จุดแล้วก็ฝั่งนี้ นะครับมันจะมีในซอกนี้อีก นะครับรถคันนี้ไม่เคยเปิดฝาไม่เคยแกะนะครับแล้วก็ไล่มาตรงแก้มข้างนี้นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับไม่มีการตัดแต่งตัวถังนะเพราะว่ามันจะมีแก้มสองฝั่ง นะครับแล้วก็จะมีแผ่นเพจนะครับที่เป็นหมุดสีดำนะครับตัวนี้นะมันจะเป็นหมุดเดิม นะครับของ Isuzu นะครับหมุดเดิมจะเป็นสีดำไม่มีขยับนะแน่นมากนะรถเดิมๆนะครับมาถึงคานด้านหน้านะครับมันจะมีช่วงรอยต่อนะ2ชิ้นนะครับอันนี้1ชิ้นนะครับไม่มีแกะนะน็อตเดิม นะครับพอเดินดูยาวลงมาตรงนี้นะครับเราก็จะสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือด้านหน้าคานหม้อน้ำ นะครับน็อตไม่มีขยับพอดูลงไปมันจะเป็นเส้นตรงตรงไปหมดเลยนะครับรถไม่มีเคาะไม่มีกระแทกด้านหน้าแน่นอน นะครับ ดูได้เลยนะครับสองฝั่งเทียบกันนะครับเพราะว่ารถเราคัดเกรดคุณภาพอยู่แล้วนะครับเนี่ยหัวน็อตเดิมๆทุกอย่างนะผมบอกเลยว่าใครที่ดูคลิปผมนะที่ดูรถไม่เป็นและกลัวรถมือสองนะผมบอกเลยว่าไม่ต้องกลัว ผมชี้ให้ดูทุกจุดนะครับว่ารถเดิมรถใหม่รถมีปัญหาอะไรไหมผมแจ้งหมดนะดูหัวน็อตฝากระโปรงนะครับจุดเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะครับเดิมๆหมดเลยนะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพวกปั๊มลมปั๊ม ABS อันนี้เป็นตัวปั๊ม ABS ถ้าใครไม่รู้นะครับและด้านล่างก็จะเป็นชุด catalytic ตัวบน นะครับจะอยู่หลังโข่งของเทอร์โบของ 1.9 เนี่ยแสดงว่ารถคันนี้ไม่ได้ทำท่อมาคันนี้ท่อเดิมแล้วก็ใช้งานน้อยถ้าใช้งานหนักหรือวิ่งลุยน้ำตรงนี้จะขึ้นสนิม นะครับต้องบอกว่าอันนี้รถเดิมๆเจ้าของดูแลดีนะครับและเป็นเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power ประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดน้ำมันมากนะครับแล้วก็ส่วน ด้านบนนะตรงฝาโปร่งนะครับพอ ขึ้นมาก็จะมีแผ่นกันความร้อนนะครับแล้วก็พวกจุดเม็ดอาร์คตรงหน้าเนี่ยด้านหน้าฝาโปร่งทุกอย่าง นะครับรวมกระทั่งสติกเกอร์ที่ติดอยู่นะครับเราสังเกตง่ายๆนะครับสำหรับใครที่กลัวว่าซื้อรถมือสองแล้วจะโดนย้อมแมวบอกเลยว่าที่เพชรยนต์ไม่มีแน่นอนนะครับเพราะว่ารถเรา สวยคัดเกรดทุกคันนะครับ อีกคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่มานำเสนอนะครับ เป็น Isuzu D-Max นะครับ 1.9 ตัว Z p e t นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ รถไมล์44,000 กิโลนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ในตัว D-Max คันนี้ก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างนะครับ หรือว่าจะเข้ามาดูรถคันจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับ สาขา 2 อยู่เสรีไทย 95 ก็คือฝั่งตรงข้าม นะครับ ยังไงติดต่อเลยถ้าแบบโทรด่วนก็โทรตามเบอร์ด้านล่างนะครับ แล้วก็สามารถ walk in เข้ามาได้ที่นี่มีน้องๆเซลล์คอยดูแลเยอะมาก นะครับสำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์นะครับ กับเจ้า Isuzu D-Max 1.9 Stealth Z p e t ปี 19 เกียร์ออโต้ ราคา 699,000 บาท คันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ